สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ประมาณ หกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ครับ ผมอยู่ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ นี่ฮะ ก็อยู่ในช่วงพรกฉุกเฉินนะครับ สถานการณ์โควิดครับ ก็ขับรถมาดูว่า โอ้ เป็นยังไงบ้างถนนหนทางในกรุงเทพในช่วงนี้ ครับรถก็ เรียกว่าเงียบกันไปเยอะเลยนะครับ เนี่ย นั่นก็ฝั่งตรงไป สะพานผ่านฟ้าครับ นี่ฮะ ชีวิตผู้คน เงียบเลยครับ ค่อนข้างเงียบ นี่สวนราชดำเนินฮะ นี่ก็คือแมคโดนัลล์นะฮะ แล้วก็นี่คือโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับ สตรี สตรีวิทยา ปริมาณรถหายไปเยอะเลยครับ ปกติร้านที่ผมมานั่งประจำสมัยก่อนก็คือร้านเมธาวลัยสอนแดงฮะ ตอนนี้ก็ได้ถูกปิดไปด้วยแล้ว นี่ฮะ อนุสาวรีย์เขาก็เข้าไปไม่ได้ครับ จริงๆดูสวยมากนะครับ จากตรงนี้ สวยนะครับ นี่ฮะ มีคนมาถ่ายรูป อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แมคโดนัลล์เข้าไปซื้อได้นะครับ จริงๆผมก็ตั้งใจจะมาที่ แมคโดนัลล์นี้ด้วยฮะ แต่ว่านั่งทานไม่ได้นะครับ จะเห็นว่านั่งทานไม่ได้ ถ้าจะทานก็ต้อง อยู่หลังรถอะไรเงี้ย เบเกอร์ไก่เบเกอร์หมู นั่งไม่ได้เลย แล้วก็ลูกค้าก็ต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับ ใส่หน้ากากตลอดเวลาที่อยู่ในแมคโดนัลล์ นี่เขากำลังติดป้ายอะไรเอ่ย แมคโดนัลล์สาขาราชดำเนินจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบริการ วันที่หนึ่ง เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนครับ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ Open for Take away กลับบ้าน นี่ฮะ นั่งไม่ได้ละ ต้องมานั่งข้างนอกแทนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศให้เห็น ยามเย็นของกรุงเทพนะครับที่ เงียบไปเยอะเลย เราก็จะเห็นว่ารถบริการของพวกฟู้ดแพนด้าอะไรก็มาเยอะยังมีนักท่องเที่ยวเดิน นิดๆหน่อยๆนะครับ ทางนี้ก็จะไปทางวัดบวรครับ นี่นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่ไปสะพานวันชาติ อยู่นี่ยังตรงนี้ยืนเห็นภูเขาทองครับสวยงามเลย แมคโดนัลล์ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับเย็น วันพุธนะฮะวันพุธที่หนึ่ง วันพุธที่หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ